สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ช็อกวงการ นักร้องดัง เจ้าของเพลงฮิต เสียชีวิตกะทันหัน เพราะเหตุนี้ เป็นเรื่องเศร้าสำหรับวงการเพลง เมื่อนักร้องหนุ่มอย่างแจ็ค WC แรปเปอร์อีสานได้เสียชีวิตแล้ว ท่ามกลางความเสียใจของบรรดาแฟนเพลงกับการจากไปอย่างกะทันหัน ซึ่งล่าสุดแมนอา หนุ่มนักร้องอีกคนที่เคยร่วมงานกับแจ็ค WC ได้มีการโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจและอาลัยใน Facebook ไว้ว่า ขอบคุณตลอดเวลาที่อยู่นำกัน แจ็ค WC มีบ่มีก็อยู่นำกัน ช่วยเหลือกันมาตลอด ผมฮักอ้ายคัก ถึงบ่แม่นสายเลือดเดียวกัน 10 กว่าปี ทุกข์หรือสุข เฮาก็ช่วยกัน ร่วมทางกันมา หลับให้สบายอ้าย ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของแจ็ค WC นั้น เบื้องต้นทราบว่าประสบอุบัติเหตุ รถเสียหลักพุ่งลงข้างทางในจังหวัดสกลนคร โดยอยู่ระหว่างการนำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา ซึ่งสำหรับผลงานเพลงที่เป็นที่รู้จักกันดีของแจ็ค WC นั่นก็คือเพลงเธอมากับผัว ขอขอบคุณข่าวจากทีวีพูลออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ